นะครับมันมีตั้งแต่ยุค สโตนเฮจกรีกโรมันแล้วมันมีไอ้อัตลักษณ์ที่เป็นนามตัวนี้สำคัญมากที่มันจะเข้มแข็งมากมันอยู่กับเรา อัตลักษณ์ที่เป็นนามอัตลักษณ์ที่เป็นความคิด อัตลักษณ์ที่เป็นความเชื่อ แต่ถ้าเราพูดวิพากษ์งานศิลปะกันเนี่ยเราพูดถึงอัตลักษณ์ที่เป็นรูปอย่างเดียว เราไปยึดติดเทคนิคด้วยยึดติดรูปแบบอันนี้อยุธยาต้นอันนี้สุโขทัยอันนี้ลงรักปิดทองถ้าเขียนรูปแบบนี้คุณไม่เขียนลงรักปิดทองด้วยกระบวนวิธีนี้คุณดูถูกศิลปะไทย ถ้าไมเคิลแองเจโลอยู่ถึงปัจจุบันหรือเอาไปตั้งเอาใกล้ๆครูทงอยู่คงแปะอยู่ปัจจุบันมีเครื่องโปรเจคเตอร์แกคงไม่นั่งไปปลูกกระดาษไขไปตบแป้งบนเพดานหรอกแกก็ใช้โปรเจคเตอร์ถ่ายเชื่อสิถ้าดึงเอาครูทงอยู่คงแปะมาฟื้นคุยกันได้แกไม่นั่งโง่เขียนไม่นั่งปุเข็มแล้วเอาแป้งไปตบบนฝาผนังหรอกเพราะเมื่อก่อนมันไม่มี media ไม่มีเทคโนโลยีนั้นมาตัวรับใช้แต่เมื่อเรามีเทคโนโลยีเหล่านั้นมาใช้แล้วเนี่ยแต่สิ่งที่ไม่ควรเปลี่ยน ควรเข้มแข็งคือนามสองส่วน ผมตั้งประเด็นนี้ไว้นะท่านต้องหาให้เจอนะนามสองส่วนคืออะไรในผู้สร้างสรรค์ศิลปะและนามสองส่วน ที่อยู่ในใจในตัวของคุณเนี่ยคุณรู้ไหมคนไทยมีอะไรบ้าง นะฮะสิ่งที่เป็น concept กับ content สำคัญมากนะฮะเพราะฉะนั้นผมจะผ่านเลยถ้าเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยเราสี่บอกว่าเอาละเมื่อบ้านเราต้องทำตัวให้ศรีวิไลพัฒนาสังคมบ้านเมืองทั้งศิลปะวัฒนธรรมทุกอย่าง บุคลากรรัฐบาลหรือเจ้านายทุกคนก็ต้องเรียนภาษาอังกฤษพัฒนาชาติศรีวิไลต้องนั่งโต๊ะ ทานข้าวกินช้อนส้อมจะเดินเท้าเปล่า นุ่งผ้าโจงกระเบนแล้วไม่ใส่เสื้อผ้าเข้าฝ้าไม่ได้เลยมันไม่ศรีวิไลเราก็ต้องพัฒนาตัวเองมาใส่เสื้อผ้าต้องใส่รองเท้าต้องนั่งโต๊ะกินช้อนส้อมอันนั้นมันเป็นรูปแบบที่เป็นตะวันตกเข้ามาแต่สิ่งที่เป็นไทยมันมีอยู่ไงฮะแล้วการที่ห้าก็สืบต่อท่านก็เอาแบบรูปแบบ เครื่องแต่งกายตะวันตกผสมไทยผสมเข้าไป ทุกอย่างการพัฒนา ย่านหลายย่านที่บ่งชี้ว่าบ้านเมืองเราศรีวิไลต้องทำไม่งั้นเราเป็นเมืองขึ้นเขาแน่ว่าเราศรีวิไลในทาง รูปแบบเทคโนโลยีแต่สิ่งที่ท่านก็ทรงฝากไว้ท่านทรงทำคือท่านก็อนุรักษ์ส่งเสริมค่านิยมความคิดในเรื่องทางวัฒนธรรมทางประเพณีไว้ด้วยแต่ท่านคงทำไม่ทันผมกราบเรียนด้วยความเคารพคือท่านทำไม่ทันท่านปกป้องแผ่นดินอย่างมากถ้าใครอ่านประวัติของในหลวงรัชกาลที่5ในช่วงที่ต้องเสียเมืองขึ้นเนี่ยท่านทำหลายอย่างท่านต้องเปิดประเทศรับเข้ามาเปิดทุกอย่างหมดจนรัชกาลที่6เข้ามาสืบต่อเนี่ยต้องปิดประเทศอ่ะ คือไม่ถึงกับปิดทีเดียวคือในหลวงร.5ถึงกับเปิดประตูหน้าต่างรับทุกอย่างหมดผมใช้คำนี้นะฮะพอร.6เข้ามาก็ต้องปิด ประตูสักครึ่งหนึ่งหน้าต่างสักครึ่งหนึ่งแล้วเพื่อจะหันมารื้อฟื้นความเป็นไทยเป็นที่มาของเปิดโรงเรียนเพาะช่างเป็นที่มาของมีโรงเรียนปาณีตศิลปกรรมเข้ามานี่คือเป็น keyword เพราะจะเห็นว่าเรากำลังปล่อยเราสุดโต่งไปมากไม่งั้น เราก็จะความเป็นตัวเราก็จะหายไปงั้นร.6เนี่ยท่านพยายามจะปิดประตูหน้าต่างมาอย่างละครึ่ง แล้วก็พยายามจะความศิวิไลที่ไปยืนอยู่ในอินเตอร์ก็ทำแล้วก็ส่งทุกคนไปเรียนต่างประเทศแล้วเอาองค์ความรู้มาแล้วพยายามรื้อฟื้นภูมิปัญญาไทยนะอย่างเช่นวัดพระเชตุพนเนี่ยที่ทำมาแต่ต้นนโกสินทร์เนี่ยก็พยายามจะ เป็นแหล่งการเรียนรู้พยายามจะทำนะฮะพยายามจะบูรณาการระหว่างตะวันตกกับตะวันออกเนี่ยเห็นว่าวัดระฆังโฆสิตารามแล้วท่านมีโอกาสไปดูเป็นรอยต่อระหว่างงานศิลปะระหว่างตะวันตกตะวันออก ที่ชนกันพอดีเลยภาพเขียนที่ผสมระหว่างแบบโบราณกับแบบสมัยใหม่ นะถ้าเห็นว่าดูภาพจิตรกรรมที่ในระเบียงพระอุโบสถวัด พระแก้วหรือวัดพระศรีรัตนารามเนี่ยจะเห็นว่ามันจะบอกถึงยุคสมัยประวัติการเปลี่ยนแปลงรับฝรั่งมาเหมือนกันแต่รับแบบครูภาครักจำเขาไม่เข้าใจเรื่อง perspective ไม่เข้าใจเรื่องระบบทัศนียวิทยาไม่เข้าใจเรื่องกล้ามเนื้อไม่เข้าใจเรื่องแสงเงาแต่พยายามจะใส่ ด้วยเจตนาบริสุทธิ์มันก็เป็นความงามทางรูปแบบที่บ่งบอกถึงวิวัฒนาการ ของจิตรกรรมไทยด้วยกันนะฮะ ในห่วงหนึ่งได้ชัดดีเหมือนกันผมมองในแง่การเรียนรู้แต่พอรัชกาลที่6ท่านถึงบอกว่าเราต้องมีแบบแผน ต้องมีการเรียนรู้ที่ถูกต้องถึงมีการ ว่าจ้าง ในศิลป์พีระศรีเข้ามา สอนศิลปะที่โรงเรียนปาณีตศิลป์ซึ่งต่อไปก็เป็นมหาศิลปากรนะฮะแล้วก็เปิดโรงเรียนเพาะช่างเปิดโรงเรียนเพาะช่างเพื่อจะ รื้อฟื้นเอาสกุลช่าง10หมู่ให้เข้มแข็งขึ้นมาแล้วมาบูรณาการกับทางด้านในซีกของปาณีตศิลป์และเกิดการแชร์กัน เพื่อเอาศิลปะแบบช่าง10หมู่ในแง่เทคนิคกับคติความเชื่อดั้งเดิมของโบราณเนี่ยมารวมตัวกัน นี่ผมพูดถึงโครงนะฮะ แต่ไอ้สิ่งที่เป็นไทยเนี่ยผมไม่ค่อยได้ไปแตะถึงความเป็นไทยคือไอ้ตัวความคิด ตัว concept ตัวศรัทธาตัวความเชื่อ ตัวแรงบันดาลใจหรือตัว content เนี่ยผมเชื่อว่ามันมีอยู่เข้มแข็งในแผ่นดินนี้ จนถึงร.6 ร.7 จนถึงสมัยที่อาจารย์ศิลป์มาจัดงานศิลปกรรมแห่งชาติดูงานยุคต้นๆเห็นไหม เนี่ยยุคต้นที่ของท่านอังคารของอาจารย์ประสงค์ปัทมานุษย์อะไรเนี่ยนะฮะ เนี่ยต่างๆเนี่ยนะฮะเนี่ยในยุคผมแบ่งไป3กลุ่มกลุ่มที่เป็นศิลปะแบบประเพณีนะอันแรกเป็นแบบประเพณีนะศิลปะแบบสร้างสรรค์ใหม่ก็มีท่านอาจารย์ชลูดท่านอาจารย์ประหยัดพงษ์ดำอาจารย์ดำรงวงศ์อุปราชพิชัยนิรันดร์อะไรอย่างเงี้ยนะประสงค์ปัทมานุษนี่รูปร่างนี่สำคัญเหมือนกันนะฮะ รูปนี้นะประวัติคือว่าอาจารย์ประสงค์ไปตั้งขยางเขียนที่วัดพระเชตุพนคือวัดพระโพธิ์เนี่ย ดูของจริงเลยแล้วเขียนเป็นคิวบิซึมอ่ะ เราไม่รู้เราเห็นยุคนี้เราก็ขำเหมือนรูปสคสเด็กๆทำ แต่ถ้าเอาตามประวัติศาสตร์รูปนี้อาจารย์ประสงค์เอาขยางไปตั้งที่วัดพระเชตุพนนะหรือวัดโพแล้วยืนมองของจริงนะคนอื่นก็เขียนแบบ impressionist แบบอะไรไปอาจารย์ประสงค์ถอดไปเป็น cubism แบบเนี้ย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับองค์ความรู้ แล้วรูปนี้ถามว่ามันเป็น cubism แบบพิกัสโซไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้นะฮะมันเป็นไทยนะครับผมว่าเนี่ยนี่ผมอยากให้ดูเป็น keyword ใหญ่ๆอย่างนี้ผมยังอยากกราบเรียนด้วยความเคารพว่าความเป็นไทยเนี่ยนะมันอยู่ที่ตัวนามสองส่วนแน่นอนแต่รูปแบบมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยช่างมันถ้าเราเข้มแข็งตรงนี้ครับนี่นะผมคิดว่าเราจะเอา media อะไรมาเอา รูปแบบทางเทคนิคที่เป็นอย่างผมปัจจุบันน่ะเมื่อก่อนผมก็ใช้เครื่องฉายสไลด์หรือเขียนกระดานดำปรากฏว่าเดี๋ยวนี้พกกระดานดำแบบเนี้ย มาบรรยายกระดานชนวนขอโทษทีขอบคุณท่านพิธีกร เอากระดานชนวนบวกกับในนี้มีองค์ความรู้จมเลยแล้วผมก็ไปสอนทำไมอ่ะก็ผมก็มันสะดวกกว่าผมไปผมจะไปจุอะไรไปให้ลูกน้องช่วยทำผมก็ไปบรรยายมีหนังมีละเมงละครก็ไปฉายกันไปประกอบบางครั้งเราสาธิตเพ้นสดก็ได้ ก็มันมีเดียมันมีประโยชน์ใช่ไหมครับมันก็เอามาใช้แต่มารับใช้อะไรครับมารับใช้ concept มารับใช้เจตนาของความเป็นครูที่จะสื่อสารองค์ความรู้ไม่ใช่บางคนพก iPad พก คอมพิวเตอร์มาเสร็จแล้วเอาอะไรก็รู้เอาของฝรั่งมายำยำยำแล้วฉาย พอดูจบแล้วไม่รู้ว่าจะสอนจะพูดจะสอนว่าอะไรหรือสอนให้เด็กก๊อปปี้ฝรั่งส่งไปเลย แสดงเราไม่ได้พูดถึงตัว concept กับ content ผมย้ำนะจะเป็นครูสอนศิลปะจะทำอะไรก็ตามศิลปะทุกแขนง ต้องมี concept กับ content แม้แต่รัฐบาลที่จะบริหารประเทศนะต้องมี concept ก่อน มีเป้าหมายแล้วก็มี content มันถึงพูดถึงรูปแบบกระบวนการบริหารประเทศว่าทำยังไงมันเลยบอกว่าเอาอยู่เงี้ยใครพูดว่าเอาอยู่เอายังไงให้อยู่ จัดการได้เอาอยู่เรื่องน้ำท่วมเนี่ยมันก็ concept คือกระบวนการจะทำยังไงรูปแบบมันมีเป้าประสงค์แล้วก็มีรูปแบบวิธีการในการที่เอาเขาให้อยู่นะปีนี้เอาอยู่หรือไม่ก็แล้วแต่เวรกรรมผมไม่รู้ไม่ออกความเห็นนะนี่ก็เป็นงานยุคศิลปะผมแบ่งว่าเป็นสากลแล้วกันนะนี่ยุคก่อน2019นะมีอาจารย์เฟื้อนะฮะทุกท่านคงรู้จักแล้วกัน เป็นแบบยุค cubism ตอนปลายเป็น expression แล้วก็อาจารย์กำจรสุนพงศรีอาจารย์เฟื้อยุคหลังและอาจารย์สวัสดิ์ตันติสุขดูมันผ่านนะถ้ารู้จักดีอาจารย์จักรพันธ์เนี่ย อาจารย์จำรัดเกียรติก้องอาจารย์ทวีนะต่างว่าเอาหัวกะทิผมถามว่าที่รูปอยู่บนจอเนี่ยทั้งหมดบน panel เนี่ย มันเป็นฝรั่งไปไม่ได้หรอก มันเป็นไทยแน่นอนสิ่งที่เป็นไทยคืออะไรครับ นามสองส่วนครับ ที่มันซ่อนอยู่ข้างใต้ภาพเนี่ยถ้าเขามี concept ที่แน่นอนผมก็เอาผ่านเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆว่านะผมคงไม่เข้าไปในภาคกันละเพราะเวลาไม่มีนะผมพูดง่ายๆว่าโครงสร้างของศิลปะ ในตั้งปี 2019 เนี่ยภาควิชาศิลปะไทยเกิดขึ้นมาโดยท่านศาสตราจารย์ชลูดเนี่ยแต่ไอเดียมันมาจากท่านอาจารย์ศิลป์นะครับไม่ใช่อาจารย์รุ่ยคิดคนเดียว อาจารย์ศิลป์ท่านพยายามวางแนวจอมพลปเนี่ยนะครับก็อยากให้ประเทศชาติเราเป็นบ้านเมืองศิวิไลและมีมหาลัยแล้วใช้ศิลปะเป็นตัวนำธงที่จะพัฒนาให้ชาติศิวิไลแล้วท่านก็จะเป็นมาลานำไทยใส่หมวก ให้ลำวงมาตรฐานห้ามกินหมากห้ามอะไรต่างหลายหลายห้ามฟังดนตรีไทยห้ามเล่นดนตรีไทยท่านก็ห้ามไปท่านบอกไม่ศิวิไล อาจารย์ศิลป์ก็เข้าไปแทรกตรงนี้แล้วก็ใช้จังหวะโอกาสที่ทำอนุสาวรีย์หลายอันเนี่ยแล้วก็เชิญอาจารย์ปอมาดูที่มหาศิลปากรจัดงานศิลปกรรมแห่งชาติ อาจารย์บนปอบอกโอ้โหนี่คือความศรีวิไลชาติเจริญแน่นอน เข้าแผนอาจารย์ศิลป์เลยจัดงานศิลปกรรมแห่งชาติแต่2492ปัจจุบัน แต่สิ่งที่จอมพลป control อาจารย์ศิลป์ไม่ได้คืออาจารย์ศิลป์พยายามจะใส่ตัว content ตัว concept ของความเป็นไทยเข้าไป เพราะเนื้อหาสาระความเป็นไทยสำคัญมาก กับ สปิริตของการสร้างงานแต่รูปแบบวิธีการจะเป็นแบบ เป็น surrealist เป็น impressionist expressionist เป็น abstract ในยุคหลังแล้วแต่มันก็ว่ากันไปแต่ไอตัว content สำคัญคนไหนที่สามารถได้มีแนวคิดหรือภูมิปัญญาความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องวิถีทางวัฒนธรรมเนี่ยอาจารย์จะผลักดัน ค่อนข้างมากนะฮะนี่คือสิ่งที่เป็นคุณูปการที่อาจารย์ศิลป์ ทำไว้ให้กับวงการศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยของไทยที่มีฐานรากทางไทยและอีกคนนี้ผมขออนุญาตพูดถึงคือสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานิวัติวงศ์ถ้าไม่มีพระองค์ท่านเนี่ยอาจารย์ศิลป์ก็เกิดไม่ได้เหมือนกัน ทั้งสองพระองค์เนี่ยช่วย อาจารย์ศิลป์ได้สมเด็จกรมพระยาฤทธิ์เนี่ยช่วยอย่างมากในการที่จะผลักดันทุกอย่างทำให้เกิดไอ้เนี่ยรูปแบบศิลปะอย่างนี้ขึ้นมา นี่คือฐานรากของศิลปะร่วมสมัยของไทยที่ผมถือว่าโชคดีนะฮะเข้มแข็งมากที่เกิดมาถึงปัจจุบันผลงานเหล่านี้ยังมีถูกสะสมและมีมากมายเลยที่เราหาดูได้สรุปนะฮะสรุปง่ายๆคือว่า จากปีที่จะ2492จากงานศิลปกรรมแห่งชาติจนเกิดงานจิตรกรรมบัวหลวงตั้งแต่ปี 2019 ผมต้องขออนุญาตพูดถึงจิตรกรรมบัวหลวงก็หมายถึงธนาคารกรุงเทพได้เห็นความสำคัญว่าทำอย่างไรที่จะส่งเสริมศิลปะที่มีภูมิปัญญาความคิด แบบไทยขึ้นมาก็โดยเน้นที่จิตรกรรมเรียกชื่อว่าจิตรกรรมบัวหลวงแต่เมื่อเริ่มมาก็จัดประกวด ก็มีท่านคุณมิเซียมยิบอินซอยท่านกลาวิก อาจารย์ชลูอาจารย์สวัสดิ์พวกนั้นเป็นตักมอก็เลยแบ่งงานศิลปะเป็นสามส่วนคือศิลปะแบบประเพณีศิลปะแนวประเพณีและศิลปะแบบร่วมสมัย แต่ความจริงแล้วโจทย์3ตัวน่ะเมื่อนับเนื่องมาถึงปัจจุบันมันไหลเข้าหากันครับ มันไหลเข้าหากันแล้วสิ่งที่เป็นไทยเนี่ยมันอยู่ที่วงรอบนี่นะครับ เนี่ยศิลปะประเพณีนะครับวงกลมเทาๆเนี่ย อาจารย์ชลูใช้ว่าถุง มันถุงผ้ายืดที่ผู้หญิงก็ใส่ กางเกง บางๆนะฮะคือถุงน่องนะฮะมันสามารถยืดหยุ่นได้มันครอบอยู่ไอ้ถุงตรงเนี้ยเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจมีความรู้สึกมีความศรัทธาและความคิดคลุมอยู่ มันยืดหยุ่นได้ตลอดเวลาแต่สิ่งที่อยู่ข้างในจะเป็นรูปแบบ ไทยผสมสากลเทคนิคสากลเรื่องราวเนื้อหาศาสนาเรื่องราวเนื้อหาทางวิถีวัฒนธรรมมันถูก develop มาเป็นรูปแบบไทยภาษากลเป็นเนื้อหาเรื่องของว่าความเป็นอยู่สังคมปัจจุบันอย่างที่อาจารย์มนเทียนทำหรืออาจารย์สาครินทำมันเป็นพล็อตเรื่องมันเป็น inspire เป็นความบันดาลใจแต่ถุงรอบนอกสีเทาๆเนี่ยฮะ เนี่ยที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยสำคัญมาก ถุงรอบๆกรอบสีเทาๆตรงเนี้ย มันคือสิ่งที่เป็น concept กับ content ที่เราต้องสอน เหมือนสอนลายไทยเนี่ย พวกเราคงได้เรียนวิชาศิลปะวิชาวาดเขียนลายไทยกันนะฮะถ้าสอนเพียงแค่ว่าเข้ามา ขั้นที่หนึ่งเขียนภาพสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านตั้งตีเส้นทแยงเขียนเป็นรูปกรอบเป็นรูปนอกเป็นฟอร์มสามเหลี่ยม เป็นฟอร์มกระดกหยาบๆสามตัวบากลายเข้าไปแล้วตัดเส้นตามบากสะบัดลายให้เหมือนเฉลิมชัยให้พลิ้วที่สุดเนี้ย เราได้อะไร เราได้แค่รูปแบบครับ เราได้แค่เทคนิค แต่เราไม่เคยสอน concept content ว่าลายไทยมีที่มาที่เป็นที่ไปยังไง เราได้แค่ฝีมืออย่างเดียว ถ้าสอนอย่างนั้นวิชาศิลปะล้มเหลวเราได้แค่ hand hand ก็คือทักษะทางฝีมือแต่เราไม่สอนเรื่อง head กับ heart head ก็คือ concept heart ก็คือใจ ถ้า head กับ heart มันเกิดหรือนามสองส่วนมันเกิดนะฮะสิ่งที่วิทยากรสองท่านเนี่ย มันก็จะ งอกงามจะเป็นเมืองปายจะเป็นเมืองบ้านแม่คำปองวัดภูมินชุมชนจังหวัดน่านหรือแถวอัมพวาที่กำลังจะมีโรงแรมบ้าบออะไรขึ้นมาเนี่ย มันคงไม่เป็นอย่างนั้น แน่นอนเพราะอะไรมาฮะเพราะว่าเรารู้ว่าอะไรควร อะไรไม่ควร อะไรคือควรอยู่ตรงนี้อะไรควรไม่อยู่ตรงนี้อาจจะโยงกับเรื่องของฮวงจุ้ยก็ได้ฮวงจุ้ยเนี่ยไม่ใช่แค่รูปแบบ แต่ฮวงจุ้ยเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยทางความคิดด้วย สปิริตและความศรัทธาว่าไอ้นี่ใช่ไหมที่มาอยู่ตรงนี้ วัดอย่างนี้หรือวัดพระแก้วมองไปตูมเนี่ยมีคอนโดเป็นแท่งฝั่งธนก็มาค้ำปราสาทพระเทพบิดรอย่างเงี้ยมันใช่หรือไม่ใช่มันเกิดขึ้นมาได้ด้วยอะไร จะมาตีความว่ามันห่างจากวัดพระแก้วไปกี่เมตรไม่รู้มันถึงมันไม่ใช่แค่นั้นถ้ามันขึ้นมาแล้วมันสูงแล้วมาค้ำทำลายทัศนียภาพก็ไปควรแล้วควรเป็นโซนแบบไหนที่จะต้องสร้างอาคารแบบนี้ที่ไม่ควรอยู่บนเกาะนโกสินทร์หรือไม่บังทัศนียภาพและนโกสินทร์ประเด็นเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องของ สรุปนะฮะ คือการรู้คุณค่าด้านศิลปวัฒนธรรมรู้แบบเข้าถึงอย่างที่พระเจ้าอยู่หัวบอกว่าเข้าใจ ไม่พอต้องเข้าถึงถึงจะพัฒนาได้ถ้าเราไม่ appreciate ไม่เข้าถึง ในเรื่องนามสองส่วนนะผมไม่พูดเรื่องรูปนะฮะนามสองส่วนปั๊บเนี่ยเราก็จะเป็นอย่างเนี้ยผมคิดว่าเราก็พยายามมาแสวงหาความเป็นไทย ผมกล้าพูดเลยว่าความเป็นไทยไม่ต้องแสวงหา ความเป็นไทยมีอยู่จริงมีอยู่ในวิถีทางวัฒนธรรมถ้าวัฒนธรรมอยู่ได้ชีวิตอยู่ได้วัฒนธรรมก็อยู่ได้ เราจะไปทำลาย ตัววิถีทางวัฒนธรรมเราบอกว่าเราต่อสู้เพื่อจะสร้างอะไรฮะกทมพยายามจะสร้างหอศิลป์มีหอศิลป์เพื่อจัด install แต่ วิถีชีวิต artist บางคนที่เขาทำงานศิลปะอยู่กับท้องถิ่นของบ้านหลังคาจากในบ้านนั้นนั่นก็คือหอศิลป์ของเขา เราก็ต้องดูแล เราก็ต้อง permanent เขาให้ได้ไม่จำเป็นจะต้องเอางานขยกมาติด แสดงในหอศิลป์หมดเพราะฉะนั้น ในเงื่อนไขของความเข้าใจผมคิดว่าถ้าเข้าใจศิลปะแล้วเราก็ต้องรู้ว่าที่อยู่ของศิลปะมันควรจะเป็นยังไง อยู่อย่างไรอยู่แบบไหนอยู่ไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเมื่อรู้ค่าแล้วมันถึงกระบวนการดูแลรักษาสุดท้ายจริงๆสิ่งที่ผมอยากฝากไว้คือว่าการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมของชาติเนี่ย มันมีทั้งหมด6พันธกิจ มันหมายถึงงานอนุรักษ์ งานสืบสานงานวิจัยงานพัฒนางานสร้างสรรค์และงานสนับสนุนเผยแพร่ทั้ง6พันธกิจเนี่ยพวกเราทำมาได้หมดเลย พันธกิจของทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมอยู่ในทุกมหาลัย ผมกล้าถามแต่หลายมหาลัยงงมากเลยไม่รู้จะทำกิจกรรมอะไรกับทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมเพราะเขาไม่รู้ค่าและไม่รู้ที่จะจัดการว่าจะไปดูแลศิลปวัฒนธรรมมหาลัยเขากับท้องถิ่นหรือกับอะไรที่อยู่ได้ยังไง นะมันมีตั้ง6พันธกิจนะฉะนั้นการรู้ค่าว่าศิลปะคืออะไรศิลปะมีความหมายยังไงความเป็นไทยมันก็ซ้อนอยู่ในนั้น แล้วเราจะไปอนุรักษ์ยังไงจะไปสืบสานแค่ไหน อะไรควรอนุรักษ์ไว้อะไรควรสืบสานอะไรควรวิจัยวิจัยอะไรวิจัยเพื่ออะไรอะไรควรพัฒนาอะไรควรสร้างสรรค์มันจะมีมิติของมัน นะครับฉะนั้นก็คงพูดในประเด็นตรงนี้ว่า ขอขอบคุณบุคคลสำคัญ โดยเฉพาะ เจ้านายหลายพระองค์รวมเพราะสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยาฤทธิ์และท่านอาจารย์ศิลป์เพรศรีและบุคคลที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยที่ไม่ได้กล่าวถึงเนี่ยเป็นผู้ที่ทำให้วงการศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยของไทยเนี่ยเดินหน้ามาได้ค่อนข้าง ชัดเจนจากรูปที่ปรากฏเพียงแต่ว่าการดูผู้ดูอาจจะไม่เข้าใจมองแค่รูปแต่ไม่ดูถึงตัว concept กับ content มันทำให้เกิดการแปรเปลี่ยนไปนะฮะแต่สิ่งทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่อาจารย์วิทยากรสองท่านพูดนะก็คือโครงสร้างเดียวกันถ้าเราเข้าใจตรงนี้ร่วมกันแล้วผมคิดว่า ศิลปะทุกแขนงของเราเนี่ยจะเดินไป อย่างมั่นคงนะฮะ ความเป็นพื้นบ้าน เขาอาจอยู่แค่ไหนอะไรควรจะพัฒนาแค่ไหนเราจะรู้ว่าควรจะให้เขาไปแค่ไหนใครเป็นคนพัฒนาครับเขาแหละครับ ตัวศิลปินตัวช่างพื้นบ้านน่ะเขาจะพัฒนาเขาจะแอบสอบเขาเองไม่ใช่เราไปจูงจมูกเขาไปบังคับเขาให้เขาทำตามนั้นตามนี้ไม่ได้ทำให้เกิดการ ทำลายล้างวัฒนธรรมครั้งยิ่งใหญ่นะครับก็คงรบกวนประมาณนี้นะฮะรู้สึกเกินเวลาไปพอสมควรขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณท่านอาจารย์ปรีชาครับ ก็ท่านอาจารย์ก็นะฮะ ได้นำเราไปสู่อดีตด้วยนะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะฮะคร่าวๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายทางด้านศิลปะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอัตลักษณ์ไทยนะฮะ เดี๋ยว เป็นรอบสองของอาจารย์ปรีชาแล้วกันนะฮะที่จะเป็นเรื่องฝีพระหัตถ์นะครับเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวก่อนให้อาจารย์พักก่อนฮะ ตอนนี้นะครับรอบสองไม่ทราบว่าวิทยากรทั้งสองท่านนะฮะอาจารย์ทรงวิทย์อาจารย์ณรงค์ศักดิ์มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมไหมครับนะฮะเชิญอาจารย์ทรงวิทย์ก่อนครับ
ครับสวัสดีครับรอบสองนะครับก็ได้ฟัง ทั้ง สองท่าน ก็ได้ความรู้เยอะนะครับแล้วก็ทำให้ หลายเรื่องที่ อาจจะยังไม่ตกผลึกนะฮะก็ตกผลึกนะครับจริงๆแล้ว หลายคนเป็นนักปฏิบัติก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆนะครับอยากทำก็ทำนะฮะแต่ไม่ค่อยได้กลับมาคิดทบทวนนะครับพิจารณาอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเหมือนกันอย่างที่ท่าน ศาสตราจารย์ ปรีชาท่านได้พูดถึงเอาไว้นะครับหรือว่าท่านอาจารย์ดร.ณรงค์ศักดิ์ได้พูดถึง ผมมีข้อสรุปในประเด็นเกี่ยวกับการแสวงหาความเป็นไทยอยู่ด้วยกัน7มิตินะครับ อันนี้ก็ลองสรุปดูนะครับว่าจะพอสรุปได้ไหมนะฮะมิติที่1คือมิติด้านร่างกายนะครับจริงแล้ว คนไทยเนี่ยที่บอกว่าคนไทยนะฮะ จริงๆอาจจะเป็นส่วนผสมนะครับ โครโมโซมหรืออะไรต่อมีอะไรเนี่ย มาจากหลากหลายกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจีนนะครับ แขกมอญ ลาวนะอย่าลืมว่าคนที่มาสร้างเมืองกรุงเทพมหานครเนี่ยนะฮะก็มาจากหลากหลายกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ นะฮะพวกจามก็มานะครับพวกลาวก็มาเยอะนะครับ พวกจีนก็อยู่แถวๆนี้นะฮะก็มาค้าขายนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้อง คือมีนักวิจัยนะครับเขาพยายามที่จะดูเรื่องของ ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันมีการผสมกัน ยังไงกันบ้างผสมผสานกันยังไงในความหลากหลายเนี่ยจนมาเป็นคนปัจจุบันเนี่ยนะฮะ มันไม่ใช่คน เชื้อสายเดียวนะฮะมันมีส่วนผสมของหลายๆกลุ่มนะครับอันนี้ชัดเจนถ้าจะบอกว่าคน ที่อยู่ที่นี่นะฮะโดยเฉพาะคนกรุงเทพเนี่ย คือคนไทย แบบไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครเลยเนี่ย ต้องบอกว่าในความเป็นจริงเนี่ยไม่ใช่นะครับก็ในทางวิชาการก็ ชัดเจนแล้วนะครับมีการวิจัยมีการศึกษาชัดเจนแล้วนะครับ ว่ามีการผสมกัน นะฮะ ในส่วนในเรื่องของมิติด้านอารมณ์นะครับก็อาจจะมองว่าคนไทยเนี่ยเป็นคน มีอารมณ์ประมาณไหนนะก็ดูเอาก็แล้วกันนะฮะถ้าคนจีนก็อาจชงฉางหน่อยใช่ไหมฮะ พูดเสียงดังนะครับเราก็ไปเที่ยวเมืองจีนเราก็เห็นนะคนเวียดนามก็ประเภทหนึ่งคนเกาหลีเนี่ย คนเกาหลีเขาบอกว่าถ้ายิ้มให้เนี่ยนะครับ เขาจะไม่ยิ้มตอบนะฮะถ้าเขายิ้มตอบหมายถึงว่า เขาต้องการคือถ้าเขายิ้มตอบกับเราเนี่ยนะครับคนเกาหลีเขามองว่า มักจะมาแสวงหาผลประโยชน์อะไรบางอย่างเพราะนั่นคือมันก็เป็นสิ่งที่เขาเชื่อกันอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นสยามเมืองยิ้มเราอาจจะยิ้มได้ในเฉพาะ พวกเดียวกันเองนะครับเข้าใจนะครับไปยิ้มให้กับเกาหลีเกาหลีก็อาจจะเฉยๆนะครับแล้วก็บอกว่าเขาไม่มี มิตรสัมพันธ์ที่ดีอะไรคงไม่ใช่นะฮะ อันนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเข้าใจนะครับมิติด้านปัญญาเนี่ยผมว่า คนแถวๆนี้นะครับ มีความเฉียบ แหลมนะครับถึงสร้างบ้านแปลงเมือง แล้วก็พัฒนาเมืองมาจนถึงปัจจุบันนะครับ สามารถที่จะลอดพ้นเงื้อมือ ประเทศล่าอาณานิคมได้อย่างยกตัวอย่างของอีสานเนี่ยนะจะเห็นว่า คนอีสานเนี่ยเป็นคนที่มีภูมิปัญญาลึกล้ำอย่างที่ผมยกตัวอย่างหมอลำในเบื้องต้นเนี่ย หรือว่าวรรณกรรมเนี่ย มันไม่ใช่ธรรมดานะครับ เขาสามารถที่จะลำได้ทั้งคืนเพราะฉะนั้น คำว่าลำนี่หมายถึงเรื่องที่ยาวเขียนต่อกันเป็นยืดยาวสามารถลำ3 วัน 3 คืนได้ วรรณกรรมเนี่ยนะฮะหนังสือผูกหรือใบลานเนี่ย มีเป็น20พับนะครับ ถึงจะจบเรื่องพิมพ์ออกมาเป็นหนังสือปัจจุบันตัวหนังสือปัจจุบันเนี่ยได้ประมาณ 400-500 หน้า ต่อเรื่องนะครับ เพราะนั้นภูมิปัญญาของคนในอดีตเนี่ยไม่ธรรมดาเลยคนที่อยู่ใน พื้นที่แถบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ด้านปัญญาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับต้องดูมิติด้านสังคมนะครับมีฮีตคองประเพณีในการรักษานะครับสังคมให้อยู่เย็นเป็นสุขผมว่าตรงนี้ก็น่าจะต้อง มาดูกันว่าโอ้โหนะฮะมันไม่ธรรมดาอีกเช่นเดียวกันมิติด้านจิตวิญญาณนะครับความเชื่อนะครับ สิ่งที่ฝังแน่นอยู่ในสังคมเราเนี่ยนะครับในด้านที่เป็น นามอย่างที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวถึงไปนะครับอันนี้เราอาจจะมองไม่เห็น เป็นวัตถุนะครับแต่ถ้าเรามองกันลึกๆจริงๆแล้วมันมีสิ่งที่เป็นจิตวิญญาณนะครับมีผีแถนเทวดานะครับรักษาเอาไว้นะครับมีเจ้าที่นะครับมีปู่ตานะครับคือเป็นบรรพบุรุษของเราอะไรต่อมีอะไรเป็นเรื่องของความกตัญญูเลยนะครับมิติด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ปัจจุบันนี้เราอาจจะไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วอย่างกรุงเทพเนี่ยอาจจะเป็นเมืองน้ำนะครับ <laughs> หรือหลายๆที่เนี่ยนะครับก็อาศัยลุ่มน้ำนะครับพอน้ำมาก็โอเคก็มีวิธีการเหมือนกับที่เขมรเนี่ยเขาก็ยกขึ้นแล้วก็ลอยแพนะครับก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นได้ นะครับมิติด้านอาชีพก็เช่นเดียวกันเพราะว่ามันก็สัมพันธ์กันนะครับคนแถวนี้เนี่ย ทำไร่ไถนานะครับในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะมันก็สัมพันธ์มันไม่มีอะไรที่เรา จะ เขาเรียกว่าอะไรนะอยู่แบบ